แชทหลุดดาราปรึกษากันย้ายโรงเรียนลูกเรียนรัฐบาลค่าเทอม 50,000 บาท ทำเอาขาเมาส์หูผึ่งตาวาวไปตามกันนะครับสำหรับสื่อวันบันเทิงของช่องวัน สามสิบเอ็ด เนี่ยได้ออกมาเผยภาพนะครับแชทหนึ่งนะครับที่มีการพูดถึงเรื่องโรงเรียนของลูกพร้อมบอกว่าแชทใครว่าคุยกันเรื่องโรงเรียนก็ไม่รู้สินะว่าเป็นแชทใครแต่เขาคุยกันเรื่องโรงเรียนน่ะตัวเอง โดยในแชทดังกล่าวได้มีการพูดถึงโรงเรียนของอีกฝั่งบอกว่าสนใจโรงเรียนรัฐบาลที่หนึ่งและขอคำปรึกษาว่าอยากให้ลูกไปเรียนโรงเรียนนี้เพื่อวันหนึ่งที่คู่สนทนามีปัญหาเรื่องเงินอีกและตัวเองต้องแบกรับค่าใช้จ่ายคนเดียวจะไม่ไหวถ้าเรียนที่นี่และตัวเองนั้นก็ไม่อยากให้ลูกย้ายโรงเรียนบ่อยๆนะครับเพราะสงสารลูกซึ่งคู่สนทนาเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าโรงเรียนที่ดูกันไว้นั้นเนี่ยค่าเทอมเพียง 50,000 บาทเท่านั้นต่อปีงานนี้นะครับชาวเน็ตก็เข้ามาถามกันเพียบว่าแชทดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นของข่าวดังที่กำลังเกิดขึ้นหรือเปล่าตอนนี้นะครับเพราะมองว่าหากนี่เป็นหลักฐานที่ฝ่ายหญิงเคยบอกไว้ว่าจะงัดออกมาสู้ฝ่ายชายแล้วคดีพลิกแต่ก็ยังไม่ทำให้ชาวเน็ตเปลี่ยนใจแถมแชทนี้ก็เป็นแชทกลุ่มด้วยไม่รู้ว่าใครคุยกับใครบ้างนอกจากนี้ยังมองว่าแชทนี้เหมือนเป็นการปรึกษาเรื่องโรงเรียนกันเฉยๆไม่มีอะไรผิดปกตินั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจากวันบันเทิงของช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน